หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมรอมแพงถึงยอมขายในเวอร์ชั่นที่หลายคนตาตึงอยู่แล้วโป๊ปเบลล่าเล่นกันเนี่ยมันที่สุดที่นี่คุณรอมแพงบอกว่าก็เพราะว่าแก่นเรื่องเดิมเนี่ยมันเพิ่มเติมก็คือการตีความใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมั่นใจในการให้คนเดิมซึ่งเคยกำกับก็คือพี่ใหม่ภวัตเนี่ยกำกับแล้วก็มีคนเขียนบทเติมเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความตื่นเต้นของคุณรอมแพงที่แน่นอนว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่จะขยายถ้าฟังแบบนี้เนี่ยเอาเป็นว่าพี่หมื่นก็คงเป็นผู้ชายแหละฉันว่าแต่อาจจะมีตัวละครอื่นๆที่เป็นลูกน้องหรือในสังคมของพี่หมื่นเนี่ยมันอาจจะมีมิติเส้นไปขยายในมุมอื่นพี่บอยไม่เชื่อว่าคุณรอมแพงจะเอาพี่หมื่นไปจิ้นเป็นชายกับชายพี่บอยไม่เชื่อแต่พี่บอยเชื่อว่าคุณรอมแพงจะสร้างฉากทัศน์ใหม่สร้างตัวละครใหม่ๆมาเติมในบริบทของความทรงจำเดิมของคนที่เป็นแฟนละครบุพเพสันนิวาสนะอันนี้พี่บอยเชื่อแบบนั้นหลายคนเนี่ยคาดหวังแล้วนะไอความคาดหวังเนี่ยมันมีทั้งความแบบเชิงบวกกับความเชิงลบพอความคาดหวังเนี่ยมันอยู่กับสิ่งที่คนเนี่ยคาดและพอไม่เป็นดังหวังเนี่ยมันก็จะอยู่ท่ามกลางเสียงวิจารณ์คำว่าคาดหวังเนี่ยมันคือความกดดันของบรรดาทีมงานนะคะแต่พี่บอยก็ย้ำว่าให้กำลังใจนะที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้ดูถูกหรือว่าทำให้บรรยากาศมันดูไม่ดีพี่บอยเองก็เคยดูบุพเพสันนิวาสในเวอร์ชันช่อง 3 ซึ่งมันโด่งดังมากในยุคนั้นเรตติ้งเนี่ยเกือบ 20 ตอนนั้นพี่หน่องอรุโนชาเนี่ยเป็นผู้สร้างละครบุพเพสันนิวาสได้แบบ ทำให้คนเนี่ยกลับมาหันมามองละครช่อง 3 อีกครั้งในยุคที่เพิ่งเริ่มต้นทีวีดิจิตอลด้วยซ้ำ